มงจังหวัดท่านปศุสัตว์จังหวัด ท่าน ผู้แทนท่านนายอำเภอสทิงพระนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตรงนี้วัดจันทร์นะนายกนะครับ ทีมงานของสำนักงานประมงจังหวัดและก็กรมประมง ผมเร่งตายได้นะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ พี่น้องที่เป็นชาวตำบลวัดจันทร์และตำบลใกล้เคียงที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ย ความจริงมีภารกิจที่กรุงเทพ นะครับเป็นไปรวมพิธี กับท่านนายอำเภอทั้งประเทศที่เขาทางกระทรวงเนี่ยทำพิธี รับพระราชทานเหรียญที่ระลึกนะครับเนื่องใน โอกาสมาพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแต่ว่า ผมมอบ รองผู้ว่าไปแทนโดยด้วยความตั้งใจว่าอยากจะมา หนึ่งเนี่ยนะครับมารวมกัน กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้นะครับที่ทางประมงเนี่ย ไม่ว่าจะสงขลาหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ทุกๆปีนะครับในโอกาสสำคัญสำคัญ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะจัดเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับ ผลที่ได้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับเป็นผลที่ได้รับให้กับ พี่น้องในพื้นที่นะครับได้ มีปลา เพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่าผมบอกประมงไล่ที่ว่าไปหาปลาอื่นที่เป็นปลาพื้นเมืองบ้านเราได้บ้างไหมปล่อยแต่ปลาตะเพียน นะครับแต่แหละมันกลายพันธุ์หมดแหละปลาในแหล่งน้ำนี่จริงนะครับเพราะว่าเมื่อในบ้านผมในสะเดาเนี่ยแต่ก่อนอย่างปลาแกมฉ่ำปลาขี้คม ปลา มันไม่ใช่เชิงปลาตะเพียนนะคล้ายๆปลาตะเพียนอยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยบ้านคนบ้านผมเรียกปลาขี้ยา นะอะไรพวกเนี้ยนะครับ ปรากฏว่า พอช่วงหลังๆเนี่ยราชการเอาปลาที่เพาะพันธุ์ไปลงไปถึงมันลงไปผสมกันเอง เป็นเพี้ยนหมดนะออกมานี่จับมาได้ไม่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ใช่ปลาที่ประมงปล่อย แล้วก็ไม่ใช่ปลาธรรมชาติดั้งเดิมนะครับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไม่ไหมแล้วก็ที่อยู่ก็มันต้องข้ามบอกว่า ลองแล่ที่ไปอันมันอาจจะยากนะครับว่าไปเพาะพันธุ์ ไอ้ปลาที่เป็นปลาพื้นถิ่นที่มันกำลังหนีหายไป ในริมทะเลสาบบอกว่าไปเพาะปลากีตัง ตอนนี้ได้แล้ว แต่ว่าบอกว่าให้ไปทำวิจัยแล้วว่าเลี้ยงปลาก็กีตังในกระชังเนี่ย เลี้ยงอยู่แล้วมันไข่ ไม่ต้องเลี้ยงปูไข่ ไม่ได้ราคา แล้วถึงค่อยขาย และนี่เป็นต้นนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าตรงนี้เลี้ยงปลากีตังนะ หมายถึงว่าตรงนี้ต้องแลว่า นอกเหนือจากปลาตะเพียนปลาเราปล่อยเนี่ย ที่คุยๆ ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างที่เพาะพันธุ์นำมาฟื้นฟูธรรมชาติได้นะครับ แต่ในระหว่างนี้มันยังเพาะไม่ได้ มันก็ต้องเอาปลาตะเพียน ปลายี่สกเทศ ปลาอะไร ปลาทุลตาน ชื่อปลา มาจากมาเลย์ ปลาทุลตาน บ้านเราว่าไม้ทุลตานนะครับ ก็มาปล่อยพังก่อนเพื่อที่จะให้มีปลา ให้มีสัตว์น้ำไว้เป็นอาหารไว้บริโภคในพื้นที่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ได้รับจากที่ทางประมงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้นมานะครับ ทีนี้วันนี้อย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจที่มาตรงนี้ บอกเห็นว่าปล่อยที่คลองอาทิตย์ ความจริงเนี่ย ผมขี่รถผ่านนี่แหละคลองอาทิตย์ แต่ว่าอยู่บ่อยนะครับ ตั้งแต่สมัยแต่เล็ก แต่ไม่มีโอกาสที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศ ก่อนนี้ประมาณเดือนมีนา เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องฝนสักนิดหนึ่งนะครับ เล่าให้ฟังเรื่องฝนของจริงสักนิดหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณวันที่ 9 มีนานะครับ ผมไปหาอธิบดีกรมฝนหลวง อธิบดีสุพิศ พิทักษ์ธรรม ซึ่งเป็นลูกหลานของคนม่วงงามเนี่ย บ้านอยู่ป่าโอเนี่ย เป็นเพื่อนกับผมนะครับ ว่าช่วยเอาฝูงบินทำฝนหลวงมาเติมน้ำที เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะแล้งนะ น้ำมันจะแห้ง พอแห้งก็ถึงจะร้อน เอาไม่ทันนะครับ แกก็เร็ว ประมาณสักกลางเดือน ส่งเครื่องบินมาสามลำ กองทัพอากาศให้มาลำหนึ่งนะครับ ก็ก่อนที่จะถ้าเปิดแผ่นบินวันนั้น ที่ปรึกษาวิชาญก็อยู่กับผมนะ พาผมขึ้นฮอ แต่ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต ฮอเกษตรนี่ไม่นั่งอีกแล้วนะครับ ไม่ แต่มันลำเอียดนะครับ โคลงเคลง โคลงเคลง เมาเกือบแล้ว ว่างเราไปถึงหาดใหญ่ ก็ขึ้นมาตั้งแต่สนามบินหาดใหญ่ไล่มาเรื่อยนะครับ เนี่ย ไปถึงเขตหัวไทร ถึงบินรอบนะ ไปแลสภาพว่าน้ำท่านี่อยู่บนปรือนะครับ ปรากฏว่า ณ วันนั้นนี่น้ำยังเต็มท้องอยู่เลย ตั้งแต่สิงหนครทิ้งโหนดเนี่ยนะครับ ในวันนั้นน้ำ เชิญครับ น้ำยังเต็มอยู่เลยนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ฝนหลวงก็เริ่มทำนะ แต่มันไม่ตกนะครับ เพราะว่าปัจจัยที่ทำมันตกได้ หนึ่ง เรื่องลม ทิศทางลม เรื่องความชื้น เรื่องของการผสมไอ้สารเคมีกับก้อนเมฆอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อธิบดีเล่าให้ผมฟังว่าบางวันไปตกที่ตรัง คนตรังโทรมาขอบคุณแก นะครับที่ตำคนล่วงตรงไปหายที่เขาไปขอมันไปเอง ที่ไปสตูลเอายับไปทำในเล่นะครับเพราะเพื่อที่บังคับจิตให้มาลงตอกที่บ้านเราพอขับสมมุตินี่มันแคบถ้าดันขึ้นไปแรงกับบนมันแคบไปเดียวเล่ออกเล่ออกก็เลยทราบเนี่ย มันก็ไม่ลงนะครับอยู่จนว่า คลองอาทิตย์แห้ง นะครับคลองอาทิตย์แห้ง นะที่ปรึกษาวิชาญก็มาคุยกับผมว่า ถ้าพี่ไม่ลงมือเองอยากที่จะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ผมก็ เลยนัดนายอำเภอไปทางสี่อำเภอที่นครจริงโนดกระแทสิน แล้วก็กำนันทุกตำบล นะครับชลประทานอบจแหล่งต่างที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไปนั่งไล่เลยก็ลองเรียกว่ามันนี่แก้กันมันพือนะครับ ก็หนึ่งก็คือเอาระดมเอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไปตั้งกันที่คลองของโรง กระแทสิน นะเพราะว่าตรงนี้ถ้าไม่นั้นน้ำเค็ม สูบไม่ได้นะต้องมาไปตั้งในคลองโรงนะครับ ชลประทานให้ไป4 หรือ 5 เครื่องไอ้ขนาด14 นิ้วเนี่ย บ่อพ่อให้เอาของบ่อพ่อไปอีกเครื่องไอ้ที่เป็นเครื่องสูบน้ำระยะไกลแต่มันไล่ว่าสูบนะครับ ก็ไปสูบไหลมาเอาปรากฏว่า พอคลองมันแห้งเนี่ยนะ ผมไม่ได้เข้ามาแต่ผมรู้ทุกวันนะครับเพราะผมถามทุกวันว่างานไปถึงไหนแล้ว คลองแห้งก็ต้องระดมรถไปแต่งขุดลอก นะเพื่อที่จะให้มันไปได้เลยนะครับแต่ถ้ามา จนสุดท้ายเนี่ยมันก็มีบางช่วงบางตอนที่มันต่อจากคลองอาทิตย์มันยังไปไม่ได้ไอ้นี่ก็ต้องให้ทางกรมชลเขา ทำแผนทำงบในเรื่องของการขุดลอกเพิ่มเติมเพื่อให้น้ำไปทั่วนะต้องทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยส่งไลน์ไปให้ผม นะว่า ทำมาปรากฏว่าน้ำไปไม่ถึงแต่มันไปไม่ถึงบอกจริงแล้วตรงนั้นมันอีกเส้นหนึ่งต้องทำโครงการเพิ่มเติมแล้วพันนี้นะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยถามว่าถ้ายังมีตรงไหนที่มีปัญหาเรื่องน้ำชลประทานก็พร้อมใช้วิธีการอื่นเอาไปแก้ไขปัญหาให้นะครับ ก็สูบอยู่ เป็นเดือนมั้งนั่นช่วงนั้นนะครับจนว่า เล่แล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าพ่อทางชลประทานก็ดีทางบ่อพ่อก็ดีมาข้อหยาดผมว่า ข้อท้อนกับรูปนามว่าเดี๋ยวให้อยู่ไหวทั้งอาทิตย์หนึ่งก่อน นะครับไหวจนแล่ว่ามั่นใจแล้วก็ยกออกเพราะว่าถ้ายกออกไปแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวมาไม่เรา ลำบากขนาดผู้ว่าสั่งใช่ไหม นะครับ ของ ไม่เบื่อนะลูกน้องเองเร่งได้ ผมบอกปภจังหวัดว่าให้ประชุม นะ เขาเรียกจ่ายงบยับยั้ง เพื่อที่เอาเงินเอาเบี้ยนี่ไปซื้อน้ำมัน ให้เครื่องสูบน้ำ ของเขตแต่ละกัน12นะครับ ปรากฏว่า พอหัวหน้าบอกว่างั้นผมว่า ทางเขตบอกว่า เอาเงินไปก่อนเอาเงินมาก่อนแล้วยกเครื่อง เพราะว่าแต่วันนี้ก็ย่ำนะเลยบอกว่าไปบอกเขาที่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวถ้าประชุมแล้วไม่ได้เบี้ยผมจ่ายเองกันน้ำมัน นะ ทางหนึ่งตัวบอกติดดี คงพอนะครับเลยได้แค่เอาเครื่องจักรเข้ามาเพราะว่ามันฉุกเฉินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าให้อยู่ก่อนอย่าเพิ่งเอาออกบอกว่าเอาออกไปแล้วถึงว่าอีมาลาเมื่อในลาฟังที่คัดคุกคักนู่นบางนี้มานะครับ การลายฟังความเป็นมาถ้าไม่นั้นแต่ผมตามทุกวันว่า นายอำเภอไม่อยู่วันนี้ตัวนายอำเภอทิ้งนะตอนที่น้ำอยู่ที่ทิ้งนี่ไปถึงไหนแล้วแก้ปัญหาเป็นพลือ นะครับต้องเอาอะไรไปช่วยเพิ่มเติมมั่งพอผ่อนทิ้งลงไปตัวนายอำเภอที่นคร นะครับถ้าพื้นที่ทำได้ทำต้นมากำลังรักที่ห้างเครื่องจักรนายกนะครับ มาจัดการให้รวมกระทั่งกล้องชลประทาน ในพื้นที่นะก็ถ้ามาที่แก้วนะไปได้เลยนึงแต่ว่าถ้าหากว่ายังมี ในส่วนของ การแก้ไขปัญหาระยะยาวหรือเดี๋ยวเร่งกันนายกนะครับว่าอันนี้ต้องทำแผนทำโครงการทำเรื่องต่างเนี่ยแต่ว่าข้องปี69ไม่ทันแล้วแผนผมเซ็นส่งมาเลยเลยว่าเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมมา ปลายปีที่แล้วนะครับได้ลงพื้นที่พวกเราว่าโครงการมีอะไรมั่งนะให้นำเสนอไปนะมีพื้นที่พร้อมแบบพร้อมอะไรพร้อมจะได้ค่าแผนเตรียมของออกมาได้หรือบางตัวก็ดำเนินการไปแล้วแต่ว่าบางตัวก็ยังไม่ทันก็ไม่พลือนะครับเดี๋ยวส่งไปในแรกในปีถัดไปให้นะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดคือถ้าว่าตรงไหนเป็นที่หลวงกันไม่พลือนะเราดำเนินการไปตามกระบวนการข้อใช้พื้นที่และต่างว่าไปแต่ว่าถ้าเป็นที่เอกชน ก็ให้เขาอุทิศที่ดินให้เรียบร้อยนะครับ เลยมีปัญหาเหมือนบางทีให้งบมาแล้ว นะ ถามว่ามันหรือมั่งเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับทำนู้นเนี่ยพอแลกไปทำไปทำมาเอาตรงนี้ติดที่ป่าไม้ ไม่ได้ที่เอาผมออกแรง นะโทรไปหาจ่ามาก็ต้องไปบอกข้างบนให้ช่วยหนึ่งหลันให้เพราะไม่งั้นงบตก นะครับเอาอีกฝั่งหนึ่งของสิ่งนี้ ที่เอกชน ไม่บอกนะว่ามีปัญหาเรื่องทีนะครับปรากฏว่าอบตแต่ไม่ใช่อบตวัดจันทร์แรงได้ไม่ปื้อ คนละฟัง ไปทำนู้นทับทีชาวบ้านเลย นะครับเพราะว่าให้งบมา30 ล้านถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปรากฏว่า ไปติดที่ชะโนดเขา นะเพิ่งรู้นะครับแต่นี่เคลียร์จบแล้วนะหรือว่าแรงกันอำเภอมาที่นี่เดี๋ยวอุทิศให้หมดนะครับผมบอกแล้วว่าถ้าไม่จัดการเรื่องทีเรียบร้อยเงินคืน แล้วที่ล้างคอนี่ก็ไม่ให้แล้ว นะครับเพราะว่าถือว่าไม่พร้อม นะแต่ตอนนี้น่าจะได้เลยนะครับน่าจะได้แต่ไม่ใช่ของวัดจันทร์นะของคนละฟังทาง ก็เหมือนกันนะครับเราทำอะไรไปนี่ผมพากันเรื่องนึงเรื่องทีให้เรียบร้อยจะได้ไม่มีปัญหาเวลาได้เบี้ยได้งบได้อะไรมานะก็ร้อนกันแหละข้อโอกาสนี้ ก็ปะกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับได้มีโอกาสได้บอกเรา นอกเหนือจากเราทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเรื่องของพ้นง่อยได้อ๋ออีกเรื่องหม้อสีข้างดำ ย้ายมานะทิ้ง
ยังไม่มาที่ครับ
นะ
ตำรวจเลยไม่มาที่
ย้ายมานะย้ายมานะครับแต่ว่าผมแนะนำไปอย่างนึงนี่วิธีการป้องกันที่ผมทำที่สมุทรสงครามในปีแล้วเนี่ย ที่นูมาร์กเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแหล่งกำเนิด ไม่ใช่กำเนิดธรรมชาตินะครับมันมีเอกชนอยู่บริษัทนึงนะเอาไปทดลองเพาะ เหมือนกับปลาเกายกอาทีเดียวบริษัทเดียว นะครับไปทดลองเพาะแล้วมันหลุดไปแหล่งน้ำธรรมชาติปรากฏระบาดเต็ม บ่อกุ้งก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย อันนี้ข้าไปอยู่ ข้าไปเนี่ย ไข่ นะครับเพราะว่าไม่ใหญ่ถึงเดือนในวงจรเนี่ยว่าออกลูกเนี่ย ไข่ข้าไปกับน้ำแล้วก็ไปเจริญเติบโตในน้ำพอเจ้าของบ่อปล่อยกุ้งไปมันก็ไปกินกุ้ง เวลาพอเปิดน้ำจับกุ้งที่ปรากฏว่ายังในหม้อที่ข้างดำ กุ้งยังไม่ถึงครึ่งบางบ่อนะครับแต่ผมคุยกับที่พี่น้องที่เขาเลี้ยงกุ้งในพื้นที่เนี่ย ก็เลยบอกว่าเอาไปนี่นะวิธีการภูมิปัญญาของประมงของชาวบ้านแหล่งต่างเนี่ย จับเซ็ตตากบ่อแล้วเอากากชาไปมักน้ำเลยประมงบอกอาทิตย์หนึ่ง นะครับกากชามักน้ำเพื่อที่จะฆ่าไอ้พวกถ้ามันลุดเข้ามานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่มีก็ไม่คือเรื่องของการจับค่ายโรงงานปลาปนแรงต่างแต่ลองติดต่อตั้งไว้เลยอะไรกันเพื่อมันยั่งในอนาคต ทีนี้ผมตั้งกองทุนไว้ให้เอาเงินของบูรณาการจังหวัดเนี่ย เป็นเงินประกันราคาให้กับคนที่ จับปลาหม้อซี่ข้างดำแต่ถ้าหากว่าโรงงานปลาปนรับซื้อต่ำว่าราคาประกันเอาเงินกองทุนนี้ไปชดให้ นะครับแต่ว่าตั้งแต่อยู่มายังไม่ได้ชดที่ว่าราคามันอย่างได้จริงแล้วก็กินก็ได้ทำปลาแต่เดียว นะเห็นแน่เมื่อละโนดมันลงจับอยู่ มาอยู่ไหนไม่ถามวันนั้นเห็นบอกผมว่ารุ่นนะครับหรือว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยผมให้เอาปลาพงตอนนั้นให้ประมงไปเอามา ให้บริษัทเนี่ยเขาไปหาปลาพงมาแต่ตัวพอจะได้นะแต่ว่าเอียดเอามาให้เป็นอาหารหม้อที่ข้างดำให้เรา เอาไปปล่อยให้จับมาเกินก็ไม่ได้เราไม่ต้องคำนวณพื้นที่ว่าอัตราทั้งหมดประมาณนี้สักกี่ตัวพอถ้ามาเกินมันกินปลาอื่นกันนะครับกินกุ้งธรรมชาติกินหมดแล้ว นะก็ทำหรือถ้าว่า ป้องกันในเรื่องไก่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงแรงต่าง เราเตรียมบ่อเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับแต่ส่วนแหล่งน้ำตามธรรมชาตินี่บางทีมันมาเลยก็ไม่รู้ทำหรือแต่ว่าอาจจะเริ่มแต่ลงทำปลาแต่เดียวแรงต่างก็ว่าไปขายไม่ได้ก็ได้กินในครัวเรือน นะครับเนื้อมันอาจจะน้อยว่าปลานิ่น ปกติสักนิดนึงนะครับแต่ว่าใครสนใจเดี๋ยวผมให้ไปรายงานในสมุทรสงครามจากมุ้งแม่นี่ หน้าจวนผู้ว่าเต็ม นะครับเพราะว่ามันขึ้นมาตามเล่ไปข้ามแม่น้ำ ข้าวไปตามคลองข้าวไปทางล่างระบายน้ำเนี่ยหน้าจวนผู้ว่าแล้วก็ต้องข้ามจะ มีซ่าอยู่เต็มเลย นะครับและจับไม่ได้เพราะว่าข้างล่างนี่ตอไม้เพ่พอตอแท้ขึ้นในตอไม้ปลาไม่ติด นะได้นะครับขอบคุณทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวได้รวมปล่อยปลาครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับท้าย